สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำกลุ่มของ JEMAR เป็นปั๊มลมนะครับเล็กกลางใหญ่ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย JEMAR เรามี product ที่เกี่ยวกับในงานไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะ และเราก็โฟกัสมาที่กลุ่มงานไม้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำปั๊มลมกันบ้างนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ตัวเล็ก24 ลิตร50 ลิตร แล้วก็100 ลิตรนะครับแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะแนะนำไล่ๆไปนะครับ ครับนี่เป็นตัวแรก24 ลิตรตัวเล็กนะครับตัวนี้ก็มีล้อนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายง่ายนะครับ เขาให้มาอันนี้ก็จะเป็นเกจควบคุมความดันของตัวถังอันนี้ก็จะเป็นเกจที่เรา adjust ได้เมื่อเรานำไปใช้นะครับปรับความดันลมได้นะครับเนี่ยเขาจะให้มาสภาพนี้แต่สิ่งที่เรา thaicarpenter เนี่ยนะครับให้เพิ่มไปนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมก็จะให้ เพราะว่าส่วนใหญ่ตรงนี้วาล์วเนี่ยเขาจะให้เป็นสไตล์เมืองนอกมาแต่ผมมา adjust ให้กับเมืองไทยนะครับช่างบ้านเราผมก็จะให้ตัว copper เกลียวในไปนะครับแล้วก็ยังแถมเทปพันเกลียวไปให้นะครับตัวนี้เทปพันเกลียวเนี่ยท่านก็ไปใช้ ถอดออกแล้วพันได้เลยแล้วก็ยังใช้ถ้าเหลือเนี่ยยังใช้ได้ในอีกหลายงานส่วนอีกอันนึงนะครับผมก็จะแถม สายลมไปให้ยาว5 เมตรเป็นนี้อันนี้เป็นไต้หวันนะครับสายลมนี้เนื้อดีนะครับเนื้อไม่แตกง่ายนะครับแล้วก็มีพร้อมมี copper ผู้เมียเอาไปใช้เป็นปืนลมหรือว่าเป็น อุปกรณ์อื่นที่ใช้กับการลมได้เลยนะครับอันนี้แหละครับแถมไปให้ในชุดของ24 ลิตรนะครับราคา 3,300 รวมส่งนะครับถ้ามาหน้าร้านลดได้อีก ครับถัดมาก็จะเป็นรุ่น50 ลิตรเป็นโรตารี่เสียงดังสักหน่อยนะครับรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดในคลิปในรีวิวของตัวนี้อีกทีนะครับรุ่นนี้เนี่ยตัวเขาจะให้มาแบบนี้นะครับแล้วก็มีเกจอันนี้จะเป็นเกจควบคุมวาล์วสำหรับตัวเขานะครับถังลมแล้วก็ตัวนี้เป็นเกจที่เรานำลมไปใช้สามารถ adjust ได้ control ได้นะครับตัวนี้ก็มีวาล์วแล้วก็มี copper แต่ copper เนี่ย เขาจะให้รุ่นแบบเหมือนเมืองนอกมาอย่างเงี้ยซึ่งบ้านเราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับพร้อมกับตัวแถมนี่ก็เหมือนกันนะครับผมก็เลย ให้ตัว copper ไปใหม่ให้ไปอีกชุดหนึ่งนะครับแบบนี้อันนี้เป็น copper บ้านเรานะครับเป็นเกลียวในนะครับ copper เพื่อที่จะไปใช้กับสายลมบ้านเราได้นะครับแล้วผมก็จะให้เทปพันเกลียวไปให้ด้วยนะครับเทปพันเกลียวเนี่ยท่านก็จะได้ใช้แล้วก็เผื่อไปใช้กับงานอื่นได้นะครับตัวที่เขาแถมมานะครับ ก็จะมีเนี่ยแหละครับก็จะมีสายลมแบบสปริงนะครับ ตรงนี้ผมจะให้หัวไปใหม่นะครับเพราะว่าท่านจะได้ใช้ได้นะครับผมก็แถมไปให้หัวหนึ่งนะครับ ส่วนหัวนี้เป็นหัวเก่าของเขาหัวเก่าของเขาก็คือใช้อะไรได้กับอุปกรณ์ของเขานี่เขาแถมมาให้นะครับตัวนี้เป็นตัวพ่นน้ำมันนะครับพ่นน้ำมันล้างเครื่อง ที่เขาจะใส่น้ำมันโซล่าอะไรอย่างเงี้ยใส่เงี้ยตัวนี้ดันเข้าไปนะครับเนี้ย เนี่ยง่ายนะครับ เนี่ยฮะอย่างเงี้ยครับ ของเขาอันนี้ของเขาดีนะครับจริงๆแล้วแต่บ้านเราไม่ใช้ผมไม่เข้าใจว่าบ้านเราทำไมยัง เหมือนตกรุ่นอยู่อะฮะเนี่ยครับงานดีด้วยครับ มีตัวนี้ตัวนึงนะครับพ่นน้ำมันถ้าใครอนาคตผมจะไปดัดแปลงเป็นตัวพ่นทรายนะครับตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งที่ให้มานะครับก็เป็นชุดปืนเติมลมยางเนี่ยนะครับสามารถเอาไปเสียบกับ รถยนต์รถจักรยานยนต์หรือว่าจักรยานลูกบอลอะไรได้อันนี้มีเกจ ดูความดันด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำในคลิปรายละเอียดอีกทีนะครับอันนี้ก็แถมมาให้นะครับแล้วอีกอันหนึ่งปืนลมนะครับก็แถมมาให้ก็ปกติอยู่แล้วนะครับครับและอีกอันนึงนะครับอันนี้ก็เป็นกาพ่นสีเนี่ยแหละครับตรงนี้ก็แถมมาให้ทั้งหมดนี่ก็พันกว่าแล้วนะครับรวมอุปกรณ์แถมเนี่ยนะครับสายลมสปริงกาอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับตัว50 ลิตรนะครับ50 ลิตรข้อดีก็คือเคลื่อนย้ายง่ายพ่นสีได้ อุปกรณ์ลมพื้นฐานได้นะครับแต่ข้อเสียคือเสียงดังสักหน่อยนะครับตัวนี้ ครับสำหรับราคารวมส่งนะครับก็ 4,600 รวมอุปกรณ์ที่แถมมาให้นี่ก็พันกว่าบาทแล้วนะครับตัวนี้ 4,600 นี่ก็คือส่งให้ฟรีแต่ว่าถ้ามารับหน้าร้านเดี๋ยวผมมีราคาลดพิเศษให้อีกนะครับ จากตัวกลางก็กลายเป็นตัวใหญ่นะครับถัดมาเป็นตัวใหญ่นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ จริงๆผมเองไม่อยากจะนำเข้ามานะครับเพราะใหญ่มากกล่องใหญ่มากนะครับส่งเนี่ยก็ค่าขนส่งเยอะมากบางทีเนี่ยค่าขนส่งเกือบพันนะครับ ครับสำหรับตัวใหญ่100 ลิตรเนี่ยนะครับจะเป็นมอเตอร์3แรงนะครับขับลูกสูบขับตรงนะครับลงก็จะได้ความเร็วนะครับแต่ก็เป็นเหมือนลูกผสมระหว่างสายพานนะครับสายพานเนี่ยข้อเสียคือจะปั๊มช้าใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นสายพานที่เป็นโรตารี่ก็จะเป็นลูกผสมระหว่างสายพานกับโรตารี่อันนี้เป็น 2 in 1 นะครับเดี๋ยวฟังเสียงดูก็พอสมควรนะครับ นี่แหละครับจะเป็นสายพานนะครับขับนะครับตรงนี้ก็งานดีนะครับงานใช้ได้งานเรียบร้อยเป็นมอเตอร์ ตรงนี้เขามีตัวสามารถ ตัดด้วยนะครับถ้าเกิดร้อนมากเนี่ยหรือว่าไปไม่ไหวนะครับมอเตอร์เขาจะตัดนะครับ ก็ตัวนี้ ผมก็จะให้หัว copper มานะครับเพราะว่าหัว copper เขาเนี่ย นะครับเขาก็จะให้รุ่นอย่างที่ผมบอกมานะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นรุ่นเหมือนเมืองนอกนะครับเดี๋ยวผมจะแถมหัว copper นี้ไปนะครับแล้วก็เป็นตัว copper ที่เป็น หางปลานะครับเกลียวนอก2อัน แล้วก็มีเทปพันเกลียวไปให้ ก็จะแถมไปให้เลยนะครับในตัวนี้นะครับครับสำหรับราคารวมส่งเนี่ยเป็นราคาช่วงที่แนะนำนะครับ 8,800 บาทรวมส่งนะครับแต่มาหน้าร้านเดี๋ยวก็ลดให้อีกนะครับเพราะว่าส่งต่างจังหวัดนี้ค่าขนส่งค่อนข้างสูง ส่วนน้ำหนักใหญ่จริงแต่ว่าเคลื่อนย้ายนะครับเนี่ยครับก็ยังได้อยู่นะครับเพราะว่าเขามีล้อช่วยนะครับเนี่ยฮะ สำหรับการนำไปใช้นะครับท่านจะต้องมี copper นะครับตัวนี้ฮะแล้วก็มีสายลมอันนี้ผมก็เสียบเข้ากับตัวเครื่องแล้วนะครับการนำไปใช้สำหรับมือใหม่นะครับ สมมติท่านปืนลมนะครับที่ใช้กันบ่อยๆก็คือปืนลมนะครับเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ลูกนะครับอันนี้คือลูกที่ใส่ไว้แล้วนะครับ แม็กเดี่ยวนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ก็จะสะดวกเป็นตะปูให้ครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยววิธีการใช้พวกปืนลมอะไรเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะฮะอันนี้การนำไปใช้สำหรับมือใหม่นะครับ ทีนี้การยิง ก็จะง่ายขึ้นเลยนะครับแม็กคู่นะครับ เนี่ยฮะแม็กคู่ก็จะง่ายสำหรับท่านที่ เนี่ยฮะ แม็กคู่จะใช้เนื่องในโอกาสอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับก็คือเย็บงาน2ชิ้นติดเข้าด้วยกันอย่างเช่นพวก built-in เนี่ยยิงโครงเนี่ยจะนิยมมากนะครับ ครับอันนี้เป็นกาพ่นสีนะครับเราก็ไปพ่น ได้ทั้งกาบนและกาล่างนะครับ หรือว่าจะเป็นการพ่นฝุ่นนะครับเป่าฝุ่นเนี่ยฮะ ครับสำหรับเสียงโรตารี่เนี่ยก็จะดังสักหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับแต่ถ้าในที่โล่งก็คงจะช่วยได้นะครับ นะครับก็ดังระดับหนึ่งนะครับ ครับผมก็เป็นการสรุปนะครับตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ของ JEMAR ปั๊มลมทั้ง3รุ่นนะครับเผื่อท่านชอบรุ่นไหนส่วนถ้าชอบรุ่นไหนหรือว่าเจาะจงกรณีพิเศษเดี๋ยวตามไปดูคลิปรีวิวในแต่ละรุ่นครับผมก็จะแยกไว้ให้ในแต่ละรุ่นเลย ตั้งแต่เปิดกล่องกันเลยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม